แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สี่นะคะซึ่งตรงกับวัน เสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะณวันที่สี่อีกแล้วแป๊บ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 น่ะเห็นไหมคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องค่ะยังไงแล้วเนี่ยชีวิตของเราจะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะอย่าจิตตกอยู่นะคะอย่าคร่ำครวญนะคะนี่ให้กับตัวเองนี่นะคะอยู่กับบ้านกับช่องหาอะไรทำหาอาชีพเข้านะคะหยิบจับอะไรเข้านะคะแล้วก็แปลงมาเป็นรายได้ อ่าได้ก็จะดีนะคะเล็กๆน้อยๆก็จะดีนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญใจของเราเนี่ยเราจะต้องเราจะต้องใจของเราต้องสงบนะคะพี่น้องค่ะนะไม่งั้นเราจะคิดไม่ออกว่าเราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรในขณะที่เรามีปัญหานี้ไม่ได้สอนนะคะเป็นการเตือนสติค่ะพี่น้องค่ะนะและก็เตือนสติอีกตัวหนึ่งก็คืออย่าลืมดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะว่า ถ้าสุขภาพของเราแย่ทุกอย่างจะแย่นะคะหมดเลยค่ะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเอาละในวันพรุ่งนี้เรามาดูว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นั้นโอเคดีขึ้นเห็นไหมคะตั้งดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการงานเรื่องความเป็นอยู่นะหนึ่งถ้วยนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ให้ทักเนาะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ให้ตัดสินใจนะคะพี่น้องนะคะหนึ่งเรื่องสองเรื่องนี้บางครั้งพี่น้องวันอาทิตย์ไม่อยากที่จะตัดสินใจเลือกเนาะนะคะและมันจะเป็นต้องเลือกก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับไพ่สองดาบพี่น้องวันอาทิตย์เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดและทำมันให้ดีที่สุดละค่ะพี่น้องค่ะเนาะและก็อารมณ์ระมัดระวังด้วยอย่าเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกับเด็กๆนะคะพี่น้องต้องมีเหตุผลนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะเป็นแบบไหนดูกันค่ะทำนายโดยรวมนะคะบอกว่า พี่น้องวันจันทร์นั้นระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้จะมีบริวารนะคะ สร้างปัญหาแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้กับพี่น้องวันจันทร์ต้องแก้ต้องแกะละค่ะในวันพรุ่งนี้นะอย่างเช่นเรื่องของการงานก็แล้วแต่นะเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้นี่ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะพี่น้องนะอย่ามองโลกในแง่ดีให้มันมากนักนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของบริวารค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยใครมีหนี้ต้องชำระราคาพี่น้อง <laughs> นะถ้าเป็นแบบนี้นี่นะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันจันทร์ยังคงมีเครดิตอยู่ยังมีคนช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินยังสามารถประนีประนอมนะคะเจรจาได้นะในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องคะนะสำหรับหกเหรียญนะคะและก็ ให้ทักดีมากสิบเหรียญพี่น้องวันจันทร์นะคะมีโอกาสนะบางท่านก็ก่อนหน้านี้อาจจะ มี มีการนะคะจัดการในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะหรือ เป็นนายหน้าขายที่ดินหรืออย่างไรในวันพรุ่งนี้ตอบโจทย์นะคะนี่ได้รับคำตอบนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินนะคะแปลงทรัพย์สินเป็นทุนพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่า อ่าก่อนหน้านี้หัวห้อยหัวทิ่มเนาะก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเป็นหลักแล้วนะ นะอย่างนี้เลยนะคะไม่สบายนี่นะนี่ที่ผ่านมาในวันพรุ่งนี้ก็กลับ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเนาะขึ้นจักรพรรดินี่ก็ควบคุมทัพได้เหมือนเดิมนะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะการใช้รถใช้ถนนนะคะพี่น้องวันอังคารและก็ไพ่ทักดีมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการเงินเลื่อนขึ้นเป็นสเต็ปหมายความว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองละค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะถือว่าโดดเด่นยอดเยี่ยมเลยค่ะสำหรับแปดเหรียญนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะสำหรับพุธกลางวันทำนายโดยรวมบอกว่า พุธกลางวันทำนายโดยรวมบอกว่านะคะก็ ไม่ได้แย่นะคะพี่น้องค่ะนะขึ้นสองไม้เท้านี่นะคะชีวิตนะคะหมุนเวียนแล้วก็พลิกพลิกไปในทางที่ดีนะคะพี่น้องค่ะด้วยบุญกุศลที่พี่น้องวันพุธกลางวันนะ ทำเอาไว้นะคะเทวดานะคะส่งเป่าเป่าแตรให้พี่น้องนั้นชนะแล้วก็โชคดีแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภการเงินนะคะเข้ามานะคะแบบฟุกๆได้ด้วยอย่างนี้สิ่งที่ไพ่ทักนะคะเดวิลขึ้นก็คือพี่น้องวันพุธกลางวันระมัดระวังในเรื่องความโลภนะคะความลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือการทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนะคะผิดกฎผิดระเบียบนะคะพี่น้องค่ะนะเดวิลขึ้นไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะในเรื่องของ ความโลภนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังให้ดีค่ะนอกนั้นดีทุกเรื่องค่ะพี่น้องวันพุธ กลางวันค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนทำนายโดยรวมบอกว่าเออก่อนหน้านี้โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนี่พี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านนี่ได้เจอคู่แท้นะได้เจอผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนี่อย่างนี้นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้โชคดีนะคะขายของดีนะคะมีเงินเข้ามือนะเจรจาอะไรก็จะสำเร็จนะคะแล้วก็ได้เงินเข้ามาด้วยนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะสำหรับสามเหรียญส่วนที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ไพ่ทักสองเรื่องระมัด ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในสายงานนะคะพี่น้องค่ะนะอีกเรื่องหนึ่งก็มีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทนะคะอ่าอาจจะผิดใจกันนะคะ อ่ากับคนในครอบครัวหรืออย่างไรนี้ระมัดระวังให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันพุธ กลางคืนค่ะมาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นทำนายโดยรวมบอกว่ามีการเดินทางนะคะ มีการทำงานลุยๆนะคะแล้วก็สำเร็จละค่ะนะเหนื่อยมามากนักพี่น้องวันพฤหัสบดี ถามว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีป้าป้าหมอดูหลายเที่ยวแล้วนะอ่าดีขึ้นตั้งดีขึ้นนะในเดือนกันยายนนี่นะนี่เห็นไหมคะ The World เกิดขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าปัญหาอุปสรรคความหนักๆเหนื่อยๆนะจบนะนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเริ่มกลับมานะคะดีเหมือนเดิมหมุนกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะอย่างนี้นะการเงินในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเงินเข้ามือใครรอเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้ามือละค่ะพี่น้องค่ะนะและก็ไพ่ทักก็ดีเยี่ยมคือถ้าเจรจาต่อรองเรื่องอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะสำเร็จนะและก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะอ่า ผู้ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องวันพฤหัสบดี ทั้งหมดเลยค่ะนะสำหรับสามไม้เท้านะคะโอเคค่ะดีมากมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นทำนายโดยรวมบอกว่า พี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยนี่ ก็ดีนะคะพี่น้องค่ะนะบางท่านนั้นเนี่ยเริ่มที่จะเข้าใจชีวิตละเนี่ย <laughs> นะคะอ่าเริ่มเข้าใจชีวิตนะคะในการใช้ชีวิตเนี่ยนะเอ่ออย่างเข้าใจนะนะนี่อย่างนี้นะพระสังฆราชเนี่ยนะและระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนี่อย่างนี้แล้วก็บางท่านหาความรู้ใส่ตนเองนะคะอาจจะปฏิบัติธรรมนะนี่ได้ด้วยนะสำหรับพระสังฆราชและพรุ่งนี้ราชินีพระจันทร์ขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนี่อย่างนั้นดาบสวมมงกุฎเข้ามาปั๊บนี่ก็คือหมายความว่าปัญหาต่างๆนั้นโดนจัดการนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะ สำหรับดาบสวมมงกุฎก็คือปัญหาอุปสรรคและก็ไพ่ทักก็ดีเยี่ยมนะคะต่อไปนี้ก็กลับมาลุยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะนะเออเป็นผู้หญิงแกร่งนะแต่เราจะต้องอดทนนะคะอดทนมากอดทนเป็นเลิศนะและเราก็จะสำเร็จทุกเรื่องละค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะดีค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเป็นแบบไหนดูกันค่ะนี่นะคะไพ่ทักว่ายังไงล่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้โหนะคะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจต่อสู้ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย เข้ามาหนักๆก่อนหน้านี้งานลุยๆงานเหนื่อยมากและหลายงานมากและก็ต้องรับผิดชอบคนเดียวในวันพรุ่งนี้ได้เงิน <laughs> นะคะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เก้าเหรียญขึ้นเนาะแน่จับเหรียญให้แล้วนะมีโชคมีลาภเข้ามามีเงินเข้ามารอเงินได้เงินมีเงินสดๆเข้ามานะคะสำหรับเก้าเหรียญนะคะอีกตัวหนึ่งทักนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะใครที่นะคะ มีปัญหากับคนรัก นะ ก่อนหน้านี้อาจจะแยกกันอยู่นะคะเข้าใจผิดกันหรืออย่างไรเนี่ยพี่น้องวันเสาร์ขาเนาะมีโอกาส return กลับมาคุยกันใหม่นะคะนี่นะคะมีโอกาส return กลับมาคุยกันใหม่นะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปกันได้นี่ว่าอย่างนั้นนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ดีนะอ่าในวันพรุ่งนี้จ้ะพี่น้องวันเสาร์และก็ไพ่ทักอีกเรื่องหนึ่งเนาะนะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันเสาร์ฉลองความสำเร็จละค่ะเนาะเอออย่างเช่นอาจจะทำยอดขายถึงขายของดีขึ้นนะได้ของฝันของฝากของถูกใจสามถ้วยทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่คือพี่น้องวันเสาร์ค่ะโอเคค่ะถือว่าดีเยี่ยมฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพต้องแข็งแรงไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะนะและก็เฮงๆประสบความสำเร็จนะคะในทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ